วันนี้วันที่20มกราคมพุทธศักราช2 5 6 8เป็นวันที่1 8ครั้งที่1 8ที่ข้าพเจ้าในลิธิรุีดกลางเนืองขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระโพธิ์ในมณฑต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอริยบูชาเดียรครูบาอาจารย,าาาย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติเลยด้วย,ยมีสมาธิจดจอ่อในคาราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องเรืเอิๆหนึ่งชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาริตุตราคัจฉันตุเทวตาสตัมมังมุนิราชัสสุนันตุสักขามุขะทั้งสักขีกามีจลจลุเป็ิริสิขละตติจันตุลิกีวิมานีติเปรฤทธจักขมีจลุวะขันหิเขวะวัตุมิเขตตเยหุมะจายันตุเทวะชลาดธารวิสมียักษ์ขันธปนากติทันตสันติกียังมุนิระวะจันนังสาธมมีสุนันตุธรรมะสมณกะโรยัมปัตันตาธรรมะสมณกะโรยัมปัตันตาธรรมะสมณกะโรยัมปัตันตา อิมินาสกาเลนะพุทธังหรือปิปุชยามาอิมินาสกาเลนะทำมาไงปิปุชยามาอิมินาสกาเลนะสังฆังไงปิปุชยามารหังธรรมะสัมปตุลาพระครวาพุทธังปรากฏตังผิว่าเทมีสวากโตัวพระวตาธรรมโมธรรมังนุสาวะมีสุปฏิปนุมพระโคตัวเศร้าวะสังโฆสังฆังนีมามีะโมตัสสะพระโตัวระตสัมมาสัมพุทสะนะโมตัสสะพระโตัวระตสัมมาสัมพุทสะนะโมตัสสะพระโตัวระตสัมมาสัมพุทสาะ ฮ่าบทสวดเตสระน่ะคมวนะป่าถาป่ถาะพุทธังสันนังัจามิธรรมังสันนังัจามิสังฆังสันนังัจามิตุติยมปีพุทธังสันนังัจามิตุติยมปีธรรมังสันนังัจามิตุติยมปีสังฆังสันนังัจามิตติยมปีพุทธังสันนังัจามิตติยมปีธรรมังสันนังัจามิตติยมปีสังฆังสันนังัจามิฮ่าบทสวดเตสระน่ะคมวนะป่าถา

นติมีสาระนังอันยังพุทโธมีสาระนังวะรังเอตินัสัจจวัชชินัสวติมีหุ่นตุสัพพะทานัติมีสาระนังอันยังธรรมโมมีสาระนังวะรังเอตินัสัจจวัชชินัสวติมีหุ่นตุสัพพะทานัติมีสาระนังอันยังสังโฆมีสาระนังวะรังเอตินัสัจจวัชชินัสวติมีหุ่นตุสัพพะทา อิติวิสโสภะว่ารังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจระณะสัมปันโนสุปโตโลกะวิตโนนุตตโรปริสัทธัมมสารถิสัตถาเทวะนุสสานังปุตโตภะคะวาติสวะคะโตปุตตาธัมมสัิติโกกิโกปัสสิโกนิโกปัจจตังวิิโโพวิโยิติสุปฏิปันโนภะคะโตสาวะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะโตสาวะสังโฆยยะปฏิปันโนภะคะโตสาวะสังโฆสามจิปฏิปันโนภะคะโตสาวะสังโฆยะติังจตาริปุริสสยุานิอัตปุริสสะบุคคล อิสมภะวาโตสาวะสังโฆอ้างานโยปาวเนโยทักขิเนโยอันเจริกรัณยโยนตะลังบุญยักษตรตังโลกัสสาติสิบลัตนาสูตรยานีทพูตานิสมาคตาติภูมานิวายานิวันตริเคสัพพีวะพูตาสุมาณาพระวันตุอัโทปิสัพกัจจสุนันตุสาสิตังตัสมาหิพูตานิสาเมธะสัพพีเมตังกโรธามานุสิยาปชายะทิวาจารตโตจารันหารันติเยะดิง สมาหเเนนักลักขณาอปมัตตายังกินชีวิตตั้งอีทาว่าหูรังว่าสักเคสุวาอย่างรัตนีรัตนังปณีตังหน้าโนสมังอัติตถาคตนะอิธรรมปิพุทธีรัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหติขคยังเวลาคังอมัตตังปณิตังยทัตชคาสักกายมุนีสมาหิโตณตนะธรรมนะสมัติกินจีอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะส,วสุวัติหนตุยมพุทธเศถโธปริวันนีสุกนะิงสม <c oughs> <c oughs> าธิมานันตาริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหนตุเยบุกคาลาอัฏฐสตังปัสสัทธะจตาริเอตานิยุคาณิหนตีตทักขีเนยย สุขัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภรานิอิธรรมปิสังเคระตานังปณีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัติหอนตุเยสุปยุตตามนรสาธันเหน,นะนิกามิโนโตโคตมะนโคตมะสาสนัมหิเตปติป,ต,ปตาอมตังวิไคหะรัฐามุธานิพุติงพุนชมานาอิธรรมปิสังเคระตานังปณีตังเอเตนัสัจเจนะสุวัติหอนตุ ยะถินทะขีโลปัทะวิงสิตโตสิยาจตูพิวาติพิอัตสัมปะกัมปิโยตทูปะมังสัป,ปุปริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปัสติธรรมปิทังเคละตานังปณีตังเอเตนะสัจเจน,นะสุวติโหนตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัเพีรปัญเยนะสุทีสิตานิกินจาปิเตโหนติผู้สัพป,ปะมัตตา นาเตพะวังอัฐมามารามะทามามาที่ยันติทำปิสังเครัตานังปณีตังเอเตนสัจเจนะส e, at ah ุวติหนตุสหาวัสสัทสนะสัมปทายาตยัสุธรรมมาชะหิตาพระวันติสักกายทิฐิวิกิกิจจิตันจะศีลพะตังวาปิตยะทัสสิกินจิจตุปะจตุหะปาเยหิจะวิมุต วิปมุตโตชะจาธิธานิอภพโพกาตงอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอตีนัสสเจนะสุวติโหนตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปะปังกาเยนะวาจายุทะเจตสาวะอภพโสตัสสะปจิตชะทายะอภพพาตาทิฏฐะปัตถสะวุตตาอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอตีนัสสเจนะสุวติโหนตุ วนาปคุมเพยยทาภูกสิตาเคคิมหานะมาเสปัตมาสมิงคิมเหตถูปะมังธรรมวรังอธีสยีนิพานัามิงปะระมังหิตายะอิธรรมปีพุทธเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตัววโรวรัญยูวโรวรโทวราหโรอนุตตโรธรรมวรังอธีสยีอิธรรมปีพุทธเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตัว ขีนังบุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายันติเกพาวัตสมิงเตขีนาพีชาวิรุณหิฉันตามิพันติทีลายธา,ายัมปทีโปอิธรรมปิสังเครัตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุญาณีทพูตานีสมาคตานียาวานิวะยา วายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสตปูชิตังพุทธังนมัสสามาสุวัตถิโหตุญานีทพูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสตปูชิตังทำมังนมัสสามาสุวัตถิโหตุญาณีทพูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสตปูชิตังสังฆังนมัสสามาสุวัตถิโหตุ สิเออาตานะนาติยะผลิตสพัพโรคานิวินิมุตโตสัพพสันตาปะวัชิตโตสัพพเวละมัติกันโตนิพุตโตจะตุวังภวะวสพิตโยยิวัชชนตตสัพพโรโควินาสตุมาเตพัตวันตราโยสุขีธีกายุโกภวะวิาวาชนสศีลิสนิจังวุธาปะจายิโนจัตตาโรธรรมาวัทันติอายุวันโนสุขังพรัง เอวันเมสุตังเอกังสมไยมยังพกว่าขยายังวิหารตีขยาสีเสสัตยิงพิกุสหัสเซนะแต่ตระโคพกวาพิกุวมันตีสีสัพพังพิกเวอาทิตตังกินจาบพิกเวสัพพังอาทิตตังจักคุ้งพิกเวอาทิตังรูปปอาทิตตาจักขูวิญญาณังอาทิตตังจักขูสัมผัสโสอาทิตโตยามเปียทังจับขูสัมผัสสัปจะยอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขามสุขังวาเตสมิง อทุกขมาสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคขินาตัวสักขนะมหขินาอธิตังชาติยาชารามรณีนะโสกิหีปริเทวีหีทุกขิหิโทมณสีหุปยาสีหีทิฏฐิวัฏามิโสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมผัสโสที่ตัวยำปีทางโสตสัมผัสสัพจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตัมปี อาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังลาคักขีนาโทุสักขีนาโมหกขีนาอาทิตตังชาติยาชารามดเรณีนะโสกีหิปริเทเวหิทุกขคหิีทรมนัสีหุปยาเสหิอาทิตตติวัฏามิคานังอาทิตตังคันธาอทิตตาคานวิญญาณังอาทิตตังคานสัมผัสโสอทิตโตยมปีทางคานสัมผัสสะปัจญาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขามาสุขังวาตมเปียอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังลาคักขีนาโทุสักขีนาโมหกขีนาอาทิตตังชาติยาชารามดเรณีนะโสกีหิ ปริเทวีหิทุเคหิทวมนาเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวัฏามิชีวะหาอาทิตาลาซาอาทิตาชีวะหาวิญญาณังอาทิตังชีวะหาสัมปัสโสอทิตโตชิจัมปีทางชีวะหาสัมปัสสัปจะยะอุปชติเวทิยตังสุขังวาทุขังวาทุขมัสุขังวาตัมเปียทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคขีนาโทสักขีนาโมหะขีนาอาทิตาโมหะขีนาอาทิตังชาติยาชราไมเนียนะโสุกิหิปริเทวีหิทุกขิหิทวมนาเสหิอุปยาเสหิวัฏามิ อุบายาสิหิอธ okay. ิตันติวัฏามิกายโยทิตัวโพธพาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโสอธิตอยัมปีทังกายสัมผัสสะปัจจะยอุปชติเวทิยตังสุขังวะทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังนะทักขีนาทุสปรีนาโมหะขีนาธิตังชาติยาชราเมตตินะโสกิหิปริเทวีหิทุกขิหิโทมนรสิหิวปายาสิหิอธิตันติวัฏามิมโนทิตัวธรรมาทิฏตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสอธิตโต ยามปีทางมโนสัมผัสสัพจญาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามัสุขังวาตัมปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังละแคคีนาสุกสักคีนะโมหกีนาอาทิตังชาติยาเชรามาเลเนนะสสกีหิปริเทวีหิทุกเคหิตัมารสีหิอุปยาสีหีทิ่ตันติวัฏามิเอวังปัตสังพิคเวสุตวารีสาวกุจักขุสมิงปีนี้พินเตตีลุเปสุปีนี้พินเตตีจักขุวิญญาณิปีนี้พินเตตีจักขุสัมผัสเสปีนี้พินเตตี ยำปีทางจากครูสัมผัสสัพจยาอุปชติเวทีตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตาสมิงปีนี้พินตติโสตาสมิงปีนี้พินติเธสุปีนี้พินติโสตาวิญญาณีปีนี้พินติโสตาสัมผัสเสปีนี้พินติยำปีทางโสตาสัมผัสสัพจยาอุปชติเวทีตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตาสมิงปีนี้พินติ ขานาสมิงปีนี้พินต์ตตีขันธเสสุปีนี้พินต์ตตีขานาวิญญาณีปีนี้พินต์ตตีขานัสัมผัสสีปีนี้พินต์ตตียมปีทางขานัสัมผัสปัจจยอุปจติเวทียตังสุครังวาทุกขังวาทุกขมสุคังวาแต่จะมิงปีนี้พินตตตีขีวาหายาปีนี้พินตต์ตละเสสุปีนี้พินต์ตตีขีวาหาวิญญาณีปีนี้พินต์ตตีขีวาหาสัมปัสสีปีนี้พินต์ตตียมปีทางขีวาหาสัมิิงปีีีนนทต บททเปสุปีนิพินตติกายวินนาในปีนิพินตติกายสัมผัสเสปีนิพินตติยามปีทางการยสัมผัสสัพจญาอุปจติเวทียิตังสุขังวาทุขังวาทุขามาสุขังวาแต่สมิงปีนิพินตติมานสมิงปีนิพินตติธรรมีสุปีนิพินตติมโนวิญญาณีปีนิพินตติมโนสัมผัสเสปีนิพินตติยามปีทางมโนสัมผัสสัพจญาอุปจติเวทียิตังสุขังวาทุขังวาทุขามาสุขังวาแต่สมิงปีนิพินตติ นิพินทางวิรัชติเวลาคาวิมุตติวิมุตตสิมิงวิมุตตมีติยานังหุตติขีนาชาติวุสิตังพมัจจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตายติประชานนติธรรมโวจัปภะวะธรมนาเตภิกูปะระตโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจัปปนะเวยากรณาสมิงปัญญามานิตัสสาภิขูสักหัสสัอนุปัทายาอาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสุติ สิบสามมตฑลักขณะสุตังเอวังเมสุตังเอกังสิมะยังพระภวะพารัสเสียงวิหาริสีติปันตินีมิคาชาเยตระรโหพระภวะปัญจวิคีเอภิกัวมันเตสีรูปังพิกเวนตารูปังใจหิทังพิกเวอัตตาอภวิสานียิทังรูปังอภัทไชยสังวัตเติยารพิธาใจรูปีเอวังเมรูปังหตุเอวังเมลูปังมาหดสิตีสมาจะโคพิกเวลูปังอนัตตาแตสมาลูปังอภัตไชยสังวัตตินาจารพติลูปีเอวังเมลูปังหดตัวเอวังเมลูปังมาหดสิติ เวทานานตตาเวทานาเะหีทางพิจเวอัตาอภาวิสานยิทังเวทนาภัตยสังวัตติยลพิธเจเวทนายอวังมีเวทนาโหตุยาวังมีเวทนามาโหสิตีสมะเจโคพิจวเวทนานตตาตสมะเวทนาปัตยสังวัตตินะจะรับปฏิเวทนายะเาวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาโหสิตีสัญญานตตาสัญญาเะหีทางทาาพิจเ ah at ah e วอัตตาอภาวิสานยิทังสัญญาอภปัตยสังวัตติยลพิธา จะสัญญาญาอิวังมีสัญญาโหตุอิวังมีสัญญามาโหสิติยะสมัจะโคพิกเวสัญญาอนตตาตะสมัสัญญาภาทายสังวัตตินะจะรับปฏิสัญญาญาอิวังมีสัญญาโหตุอิวังมีสัญญามาโหสิติสังขารานตตาสังขาราจะหีทางพิกเวอัตตาพิวิสังสุณายังสังขาราภาทายสังวัตเตยุงละเพิดจะจะสังขารีสุอิวังมีสังขาราโหตุอิวังมีสังขารามาเฮสุนติ ยศสมารจัโค้พิกเวสังขารานัตตาตัสสมาสังขาราปัตยสังวัตตินะจะรัติสังขารีสุเอวังมีสังขาราหุนตุยอวังมีสังขารามาเฮสุติวิญญาณังนัตตาวิญญาณังจาหิทังพิกเวอัตตาพระวิสังอภิวิสสะนัยยึดทางวิญญาณังอปัตยะสังวัตเตียวงสังวัตเตียละเพียรจะวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังหุนตุเอวังมีวิญญาณังมาโหสิตีสมารจัโค้พิกเววิญญาณังนัตตาตัสสมา วิญญาณังอภัยตยสังวัตตินะจารพติวิญญาณนีเอวังมีวิญญาณังหุตุเอวังมีวิญญาณังมโหสิติตังกิงมัญญะถาภิกกเวลูปังนิจังวานิจังวาตอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยัมปนานิจังทุขังวิปปาลิมานมันทะมังกัลลังนุตังสมุปปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสสมีเอโสมอัตติโนเฮตังพันเตตังกิงมัญญะถาภิกกเวเวทนานิจาวานิจาวาตอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุขังวาตังสุขังวติ ทุกครั้งปฏิยัมปนาณิจังทุกครั้งว่ามีปริยนามธรรมังกำลังตังสมโนปสิตรงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสมิอตตาติโนเอตังปฏิยัญมปนานิจังทุกครั้งว่าตังทุกคังว่าตีทุกครั้งปฏิยัมปนานิจังท like. ุกครั้งวิปริยนามธรรมังกำลังนตังสมโนปสิตงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสมีอตตาติโนเอตังปฏิ ตั้งจิงมันยัาพิภเวสังขารานิจาวานิจาวาตีอนิจงพันเตยัปนาณิจังทุขังวาตังสุขังวาตีทุขังพันเตยนาิจังทุขังวิปริณาธรรมักลลังโตังสมาุปสิทงอิตัมมะอิโสหามัสมีอิโสมีอัตตโนองเหตังพันตยตังจิงมันยัดาิภเววิญญาณันิจังวาิจังวาตีอนิจัพันเตยนาิจังทุขังวาตังสุขังวาตีทุขังพันเตยนาิจังทุขังวิปริณาธรรมักัลลังตัง สมานุปัสสิตุงอิตังมามาอิโสหามัสมีอิโสมีอตตาตีโนหิตังปเตตัสมาหิตัสมาหิตีหะพิกาเวยังกินกีรูปังอัติตานะคตุปจจุปันนังอัจจตังวาปิหตังวาวรริกังวาสุขมังวาหินังวาปิณิตังวายันททเรสันติกีวาสัพพังรูปังเนตังมามาเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติอีวามีตังยถาปุตังสัมมปัญญายัตถะปัง ยาการกีเวทนาตีตาคตตปจจุปปนาชตาวาปิฏตาวาอุราริกวาสุขุมาวาหินาวาปิณิตาวายาธูรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนสหามัสมีนาเมสุอัตติเอวะเมตังยะธาปุตังสัมะปัญญายัตถะปังยาการกีสัญญาตีตาคตตปจจุปปนาชตาวาปิฏตาวาออราริกวาสุขุมาวาหินาวาปิณิตาวายาธูรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนสหามัสมีนาเมสุ อัตติเอวะเมตัง pues mm ยิธาผูตังสัมะปัญญายัตทะพังเยเกกิสังขาราติตาคัตอติตานาคัตตปจจุปันนาชัตตาวาปิตตาวาโอราลิกาวาจุขุมาวาหินาวาปิณิตาวาเยทูเรสันติเกวาสพีสังขาราเนตังมะมะเนสุหามัสสมีนาเมสุอัตติเอวะเมตังยิธาผูตังสัมะปัญญายัตทะพังยังกินจีวิญญาณังอติตานาคัตตปจจุปันนาปันนังัตชัตตังวาปิตังวาโอราลิกาวา สุรมาณวัหินังวะปณีตังวายันทุเดสันติเกวะสัพพังวิญญาณังนตังมะมะเนโสหัมัสสมินัเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะทาพุทังสัมปัญญายะทัตตังบังเอวังปะสังภิกะเวสุตวาอริยะสังโฆโลปะสมิงปีนีพินทติเวนายะปีนพินทติสัญญายะปีนพินทติสังขารสุปีนพินทติสัญญายะสัญญานะสมิงปีนพินทตินิพินทังวิราชติวิราคาิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติาังหตต ยานังหุ่นติขีนาชาติอุสิตังพรมัจจริยังกรตังกรณียังนาปรังอิทัตตายติปชาณาติติธรรมวจจะพระกบบาทมนาปัญญวิคีอาพิกัวพระกโตภาสิตังพินันทุงมัสมินจปานะเวียกรณัสมิงปัญญมามนีปัญจวิคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตติอาสเวหิจิตตานิวิมุตติงสุติเอวัม สิบสี่บทสวดมหาสมัยสุดเอมาเมสุตังเอกังสมัยอย่างพระกวาสักเกสุวิหารติกัปีละทุตุธมิงมหาวันีมหาตาพิโคสังเคนะสัตถิงปัญญามัตติหิพิโคสตีหิสเปหิวารันเตหิทัหิเจริญก็ธาตุหิเทวตาเยโพยนะสันนิปติตาหุนติพระวันตังทศนายัปยิโคสังัขจัดอัตโคจะตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานางออตัทโหสียังโคพระกวาสักเกสุวิหารติกับปีละทุตุธมิงมหาวันีมหาตาพิโุสังเคนะสัตถิงปัญญามัตติหิพิโุสตีหิสเปิหิ ทศสิหิจโรกธาตูหิธิวทายโพยนะสนิปติตาหุนตีพระกันตังทศนายพิโกสังคัญจายนูนะมะยมปีเยนะพระกัตตพระกวาตีนุปสังกมยามะปุสังกมิตาวะพระกัตตสันติเกปัญเจกะคาถาพาเสยยาตีตะโคตาเทวตาเทยถาปีนามะพัตระวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมินเชยยะเอวะมีวะสุทวเสสุเทวิโส อันต่เหิตาพระวตตปุรตโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังจิตาโคเอกาเทวตาพระวตตสันติกีมังคาทังอภาสิีมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตตมมหะอิมังธรรมสมายังทักขีตาเยวะอปราชิตสังพันติอัตโคปราเทวตาพระวัตตสันติกีมังคาทังอภาสสีเจตรต พิกโวสมาทะังสูจิตตังอตัตโนอุชุก,กมะกังสุสารทีวะเนตานิ้ะเหตวาอินธญานิลขันติปฏิตาติอัตโกวปราเทวตาพระครวตวสันติกีมังคาทาั้งอภัสรีเขียวตาวะขีลงขังเขตวตาวะปุรีคังอินทคีลังโอหัจจาม,มีชาติเจนันติสุทามวิมาราจากุมตาสุตันตาสูสุนาคาติอัตโกวปราเทวตาพระครวตวสันติกีมังคาทาั้งอภัสีเยเกกีพุทธังสารนังคต ตาเสียนาเตียขมีสันติอาัยาปายภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังผลิตุริสันติติอัตโขภาควาภิกขุมันเตีสีเยปุยเยนะพิกเวทัสสูโลกธาตุสูเทวตาสันนิปฏิตาหนติตถท้าขะตังศาสนายะภิกขุสังคัญจะเยปีเตพิกเวอเหเหสุงอติตมัฏธานังอรันตสัมมาสัมพุตธาเตสัมปีปังวันตานัง เอตบารามายเยวะทิวตาสันิปฏิตาเฮสุงยรยะธาปีไมหังเอตระหิยีปิเตีพิกเวพภวิสันตินาคัอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธตาเตสัมปีพระวันตานังเอตบารามายเยวะทิวตาสันิปฏิตาพะวิสันติเซยะธาติปีไมหังเอตระหิอากิคิสามิพิกเวทิวกายานังนามานิกิตายสสามิพิกเวทิวกายานังนามานิ เทศิสามีภิกขเวเทวกายานางังนามนานิตังสุนาราสาธุรังมนโนสิกโรเภาสิสามีติเอวัมพันเตติโถตีภิกขุพระวัตวปัจจัตสววเเุสุงพระวาเอตทัตโวจ่สิโลกกมนุษย์กษัตริย์มียถาภูมิมาตัดสิตาเยสิตาคิริกคปอรัง อหิตตตาสมาหิตตปุถุสีหาวะสันลีนาโสมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมารสาสุทธาวิปัสสนะมาวิลามวิปัสสนะมาณมนาวิลาปิโยปันเจสติยตวาวณีกะปิละวัตเวตโตมัติยิสัทธาสาวกเจริเนตเตีิวกายาภิกันตาตีวิชานาตาพิกาโวเตจาตปมะโคดุงสุตวาพุทธศาสนังตีตัสปตูนะหูญาณัง a ม a ุตตาน a ทัศนังอเปเกสัตมัตถคุงสหัสสังอัดสัตตริงสตังอเอกสหัสสานัง a มนุต t า n a ปัสสุงอเปเกมันตมัตถคุงที่ชาสัพพาพุทธาพุทธาอุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานะจักุมาตโตมันติยิสัทธาสัพวเกสนัเนรติเทวกายาภิกันตาเชวิจานาถาภิกโว เยวหังติกิตติยศมิีราหิอนุปุพโสดสัตตสหัสสาวัคขาภุมมากับปิวัตตะไวย์ที่มันโตชุติมันโตวันนมันโตสัติโนมทมานาภิกามุงพิโคณังจิมิติงวะนังชาสาหัสสะหิมวัตตายัชขานานัตตะวันิโนย์ที่มันโตชุติมันโตวันนมันโตสัติโนมทมานาภิกามุงพิโคณังจิมิติงวะนังชาตาคีราติสาหัสะวัคขานานัตตะวันิโนย์ที่มันโตชุติมันโตวันนมันโตสัติโนมทมานาภิกามุงพิโคณังจิมิติงวนาง จิตเจเตโสรสาสหัสสายักขานานัตตะวันิโนอิจิมันโตชิติมันโตวันนั้นมันโตสัจจิโนโมทัตมานาภิกามุงภิกขุนังสิมิติงวะนังเมตสามิตราปัญจสตายักขานานัตตะวันิโนอิจิมันโตชิติมันโตวันนั้มันโตสัจจิโนโมทัตมานาภิกามุงภิกขุนังสิมิติงวะนังกุมพิโรราชคใหิโกเวปนรัสานิเวสานังภิญญาสตาสะหัสสังยักขานังปายรูปัสติกุมพิโรราชคใหิโกโสปัสสิมิติงวะนัง ปุริมันจาติสังราชาทัตตะรัตโธภาษาสติขันธพานังอธิปติมหาราชายาสัติโสภุตตาปิตัสสะภะโวอินทมาณามหาภราอิทธิมันโตุชติมันโตนะมันโตุสัตถิโนมทัตมาณอภิกามุงพิกุนังสิบิติมณังทักขีนัญจาติสังราชาวิรุณหัวแต่ภาษาสติกุมภันทานังอธิปติมหาราชายาสัติโสภุตตาปิตัสสะภะโวอินทมาณามหาภราอิทธิมันโตุชติมันโตนะมันโตุสัตถิโนมทัตมาณอภิกามุงพิกุนังสิบิติมณัง ปัจฉิมเจติสังราชวิรูปภโคภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัจจิโสปุตตาปิตตสัพพโหอินทมานามหาภราอิทิมันโตชิติมันโตนั่งมนโตยศทิโนมัทตมานาภิกามุงพิคุณังจิตมิติวะนังอุตตรันเจติสังราชวิรูปคูเวโลตับภาษาเศรยักษานังอธิปติมหาราชายาสัจจิโสปุตตาปิตตสัพพโหอินทมานามหาภราอิทิมันโตชิติมันโตนั่งมนโตยศทิโนมัทตมานาภิกามุงพิคุณังจิตมิติวะนัง ผูลิมาทิสังจตารัตโทะทะขีนาวิลุณหกโกปชิเมนวิลุปโค,โคคเวโลอุตารังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทธันลมานาอาจัจฉรงสุวรรณีกัปปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสธามายาโกเตนทุเวเทนทุวิภูจัวิภูโตสหจันทโนากามาเสโทุจักินนุมันทุนิมันทุจะปนาทอวโปมัญโยจักไสวสุโตจะมาตริจิตเสโนจักันธปโนโรราชสโนสโพ อาคูปันจสิโคเจวะติมพรุสุริยะวจรสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาพิกามงพิกุังสิมิติงวะนังอาทาคูนาสภานาคาอทาคูนาสนาภาษานาคาเวสาราสหตัชฉกากัมภารสตาราอาคูปายาคาสหยาติภิยมุนาสตารัฐาจะอาคูนาคายาสติโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสิมิติงมะนัง เยนาคาราเชสหัสาหรันติทิพาธิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายสาติมณัชัดปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตธานาคาราชานับนามาสิสุปนัโตเขมะมักกาสีพุทโธสนาหิวาจาหิวปวะหยันตานาคาสุปันาสารณะมกังสูพุทังชิตาวชิราหัตเธนะสมุทังอสุราสิตาพาตารวะสวัสดเสติอิติมันโตยเสติโน การกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคษาเวปจกิตติสุกิติจะปหาราโทนมุจีสหาจะตันจะาพระริปุตตานังสัพเวโรจานามกาสันในหิตวาพริงใจเสนังราหุพัตกม,มุปาขมงสมโยธานิพัฒนตีพิคูนังสิบิติงวานัง